สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถยนต์มานำเสนอครับ เป็น Toyota Vios ครับ 1.5e Ivory ปี 05 ครับ เรามารับชมรถยนต์กันดีกว่าครับ รถยนต์นำเสนอวันนี้ครับ เป็น Toyota Vios ครับ 1.5e Ivory นะครับ สีบรอนซ์ทองครับ สวยงามมาก สวยงามไร้ริ้วรอยเลยนะครับคันนี้ ยางใหม่ 2022 ด้วยนะครับ ไร้อุบัติเหตุนะครับ การันตีเรื่องอุบัติเหตุเหมือนเดิมครับผม โอ้โห สวยใสเลยนะครับ รอบคัน สีสัน 100% เต็มนะครับ 1.5e นะครับ ตามท้ายด้วย Ivory หมายความว่า ภายในคันนี้เป็นสีเบจ Ivory นะครับ ซึ่ง Vios ตัวนี้จะมี 1.5e กับ 1.5e Ivory คือตัวนี้นะครับ หายากครับ ภายในเป็นสีเบจลายไม้นะครับ กรอบแอร์ลายไม้ สวิตช์กระจกไฟฟ้าลายไม้หมดนะครับ โอ้โห คันนี้สวยงามคมกริบนะครับคันนี้ สภาพ1 ใน 100เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันครับผม เรามารับชมภายในกันครับ นี่แหละครับ ที่เรียกกันว่า Ivory นะครับ E Ivory นะครับ E Ivory คืออะไร E คือตัวกลางนะครับ ตัว E คือตัวกลางสำหรับรถยนต์ Toyota รุ่นนะครับ E คือเป็นหน้าปัดเข็มอย่างที่เห็นนะครับ ตัวท็อปสุดคือตัว S เป็นดิจิตอลนะครับ คันนี้เป็นตัว E Ivory นะครับ เป็นหน้าปัดเข็ม และภายในเป็นสีเบจแบบนี้นะครับ ลายไม้ทั้งคันครับ โอ้โห แผงประตู โอ้โห สะอาดอย่างกับรถออกห้างเลยนะฮะ โอ้สวยงามมากครับ เห็นไหมครับ วิทยุเดิมจากโรงงานนะครับ มีเสน่ห์มากครับผม เบาะนั่งไม่มีขาดไม่มีชำรุดใดๆเลยนะครับ พลาสติกภายในไม่มีแตกหักใดๆนะครับ สวยงามมากครับ ดูเบาะหลังบ้างเนาะ เบาะหลังครับ แผงประตูหลังด้านขวานะครับ โอ้โห นางฟ้าเลยก็เรียกได้นะครับคันนี้ โอ้โห สวยงามมากครับ แผงซาวหลังเดิม เรียบร้อยมากครับ เรียบร้อยมากครับ รถสวยคือรถสวยครับ รถสวยคือรถสวยครับไปชมด้านนู้นกันบ้างครับผม ชี้ด้านหน้าด้านซ้ายนะครับแผงประตูครับ สะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะครับ ลายไม้ครับกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบหมดนะครับ โซนสวยครับ ช่องเก็บของนะครับ ไม่มีแตกไม่ขาไม่มีหักใดๆนะครับ เกียร์เก็บของนะครับมีจูรีโมทด้วย โอ้โหเบาะผ้า สะอาดสะอ้านนะครับเจ้าของเดิมใช้งานมาดีมากครับคันนี้รักรถมากครับ ดูด้านหลังกันบ้างครับ นี่ครับประตูหลัง แผงประตูสวยๆทุกบานเลยนะครับ ไม่มีแตกหักใดๆเลยนะครับ ขายรถสวยรถคุณภาพเท่านั้นครับ คัดเกรดคัดคุณภาพมาให้ใช้กันนะครับ โอ้โหสวยงามมากครับ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันต่อครับและไปดูบอดี้ในห้องเครื่องครับ ว่ามีชนหนักชนเบาใดๆหรือเปล่านะครับ เราจี้ให้ดูทุกจุดนะครับรายละเอียดเรามีให้ดูหมดนะครับ มาดูห้องเครื่องยนต์กันต่อนะครับเครื่องยนต์เป็น 1.5 ลิตรนะครับ รหัส 1NZFE ครับ รหัส 1NZFE นะทานโทษครับ เกียร์ออโตเมติก4 สปีด overdrive นะครับ ที่สำคัญไม่เคยติดแก๊สนะครับ เครื่องยนต์นิ่มมากนะครับเกียร์ออโต้4 สปีดเปลี่ยนครบ ไม่มีกระตุกใดๆนะครับ ไม่มีล้อร้อนใดๆทั้งสิ้นนะครับรถพร้อมใช้งานมากครับ เรามาดูโครงสร้างคันนี้กันนะครับ เริ่มจากคันด้านหน้าเลยนะครับ ผมย้ำทุกครั้งนะครับให้เริ่มจากด้านหน้าสุดของรถนะครับ เห็นไหมครับ รอยริ้วเดิมนะครับ รูกลมหมดนะครับสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานครับ เห็นไหมครับ สติ๊กเกอร์เดิมโรงงานนะครับ ไล่ต่อไปเรื่อยครับรูกลมหมดทุกรูนะครับ หมดสันเดิมหมดนะครับ และที่สำคัญนะครับสีห้องเครื่อง ต้องไม่เงานะครับต้องไม่เงาแบบสีด้านนอกนะครับ นี่นะครับน็อตแก้มนะครับไล่เข้าไปเรื่อยครับ น็อตแก้มครับสวยงามมากครับไม่เคยขยับนะครับซุ้มเบ้าโช้คนะครับ โอ้โหเม็ดอาร์คเดิมนะครับสติ๊กเกอร์เดิมนะครับ เพจเดิมนะครับระบุชัดเจนทุกอย่างนะครับ สวยงามมากครับ หลังห้องเครื่องยนต์ไม่มีทำสีใดๆนะครับพอสีห้องเครื่องยนต์นี่ เดิมออกจากโรงงานนะครับเบ้าโช้คด้านซ้ายนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ น็อตแก้มสวยงามมากนะครับสีภายในห้องเครื่องต้องสีแบบนี้นะครับ คันไหนสีแบบภายนอกเดินกลับบ้านได้เลยนะครับ คันไหนสีเงาวับเหมือนภายนอกนี่เดินกลับบ้านได้เลยครับ ไม่มีความเดิมให้ท่านแน่นอน นี่นะฮะ น็อตเสาไม่เคยขยับนะครับ โอ้โห สวยมากนะครับ บอดี้นะครับ เครื่องยนต์เกียร์ดีมากครับ ช่วงล่างไม่มีดังนะครับ ฝากระโปรง โตโยต้าแท้ครับ ช่วงล่างเงียบกริบครับ เราเก็บงานมาหมดแล้วนะครับเพลาขับไม่มีดังใดๆทั้งสิ้นนะครับ เลี้ยวซ้ายขวาไม่มีดังตกหลุมไม่มีดังนะครับ ลูกปืนล้อไม่มีหอนใดๆเลยนะครับ ไฟหน้าขัดให้ใสกริบนะครับ ระบบไฟฟ้าในคันสมบูรณ์ใช้งานได้ครบทุกจุดเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ เรามาดูด้านหลังรถกันบ้างนะครับ ห้องเก็บสัมภาระหลังรถนะครับ มีถาดยางแบบนี้นะครับ ซื้อใส่ให้นะครับ เพิ่งซื้อใส่ให้เลยนะครับ ใหม่ๆนะครับ อันนี้ก็พรมเดิมนะพรมเดิมหลังโรงงานโหใหม่มากครับ ใหม่มากครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ว่ารถเคยติดแก๊สหรือเปล่านะครับ นี่นะ แบบนี้เคยติดหรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่ไม่มีรูครับ กาวเหลืองๆนี่กาวเดิมจากโรงงานเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ ยางอะไหล่เครื่องมืออยู่ครบหมดครับ ด้านขวาไปแล้วนะฮะ เปิดยากก็เปิดให้ชมครับ โอ้โหเป็นไงฮะ บอดี้แบบนี้นะฮะ นี่ฮะ เดิมแน่นอนการันตีนะครับ ไม่มีการเจาะติดแก๊สใดๆนะครับ เรามาดูขอบสันรถนะครับ อย่างที่บอกครับสี ซับในรับทับในอะไรใดนะครับ ต้องไม่เงานะครับโตโยต้านะครับ แบบนี้นะครับ ที่ให้ดูครับ เป็นอาร์คเดิมๆนะฮะ ในคนหนึ่งฝากระโปรงครับ นี่ฮะ น็อตไม่มีขยับครับ รางน้ำนะครับ ขายจี้ให้ดูครับ เห็นไหมฮะ นี่นะฮะ โอ้โหเสน่ห์จริงๆครับ นี่นะครับ ฝากระโปรงแท้ครับ นี่นะ ไม่เคยแกะหรือย้ายที่ใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอ้เสน่ห์ของรถมือสองอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ โอ้โห สวยงามมากครับเดี๋ยวเราไปชมตอนสตาร์ทเครื่องยนต์เปิดแอร์สูงอายุกันบ้างนะครับผม เรามาชมตอนสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ นี่นะครับ สายยนต์แล้วนะครับ เครื่องเย็นนะครับสังเกตไฟสีฟ้ายังติดอยู่นะครับ เรามาชมอย่างอื่นกันต่อนะครับ ดูกระจกไฟฟ้าบ้างนะครับ ไฟฟ้าด้านหน้าครับ ขึ้นลงได้ครบนะครับ ด้านหลังซ้ายครับ เห็นไหมฮะ ลื่นๆครับ โอเคครับ ด้านหน้าฝั่งคนขับครับ นี่นะฮะขึ้นลงได้ครบหมดนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ให้ดูหมดนะครับ เครื่องยนต์ ยังวอร์มอยู่นะครับ เราเปิดแอร์นะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ คันนี้ไมล์158,000 กว่ากิโลแท้ๆนะครับ แท้ๆนะครับไม่มีกอไม่มีหลอกลวงใดๆไม่มีกลับไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซื้อรถบ้านเท่านี้นะครับ ไมล์เยอะ 3-4 แสนไม่ซื้อมาขายครับ นี่ครับวิทยุเดิมเป็น2ดินนะครับ ใช้งานได้ครับ นี่นะครับระบบไฟภายในนะครับติดครบหมดทุกจุดนะครับ กระจกมองข้างนะครับ เทสให้ดู นี่นะฮะใช้งานได้ครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ 129,000 บาทครับ 129,000 บาทนะครับ รถยนต์คันนี้เป็น Toyota นะครับ Vios 1.5e Ivory นะครับ 1.5e Ivory นะครับปี 05 นะครับ รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทางเราการันตีและรับประกันเรื่องการโอนกรรมสิทธิ์นะครับ การเกิดอุบัติเหตุหนักๆใดๆนะครับ รับประกันในสัญญาซื้อขายให้เลยนะครับ หากเจอนะครับหรือโอนไม่ได้นำกลับมาคืน เราคืน เงินเต็มจำนวนนะครับคืนรถคืนเงินเต็มจำนวนนะครับย้ำนะครับคืนเต็มจำนวนไม่มีกรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับ หากเจอตามที่ลงในสัญญาซื้อขายไว้นำกลับมาคืนได้เลยครับผม 129,000 บาท 9,000 บาทนะครับ 129,000 บาทมีบริการส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดไม่สะดวกเดินทางมานะครับ เรามีการส่ง ให้ฟรีนะครับทั่วประเทศนะครับ เรามีหลักฐานหรือว่ามี โปรไฟล์หรือเครดิตของเราในการค้าขายให้ท่านดูจนกว่าท่านจะพอใจนะครับจนกว่าท่านจะเชื่อใจนะครับ ว่าเราค้าขายจริงส่งจริงนะครับรถยนต์คุณภาพทุกคันนะครับ การันตีเรื่องการใช้งานต่อได้เลยนะครับเอกสารการันตีทุกฉบับทุกใบเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้ 129,000 บาทครับ Toyota Vios 1.5e Ivory ครับ ปี 05 นะครับ บอดี้เดิมบางนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบช่วงหน้าไม่มีดังนะครับเรียกได้ว่าไปใช้ได้เลยนะครับสภาพ1 ใน 100ก็ว่าได้ครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับคันนี้ การันตีเลยนะครับ ขอบพระคุณสำหรับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม ขอบพระคุณครับ